ตอนนี้เราอยู่ที่บรุกลินกำลังจะขึ้นไปที่สะพานบรุกลินนะคะ อยู่ตรงโน้น ตอนนี้กำลังพักก่อน ตอนนี้เห็นแมนฮัตตันอยู่ข้างหลัง ดูใกล้ๆนี่แมนฮัตตันเหมือนอยู่ใต้น้ำเลย เดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะเดินไปที่สะพานบรุกลินนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้แดดร้อน พักเติมพลังด้วยการกินไอศครีม <laughs> ที่นี่อยู่ข้างนอก อยู่ที่สวนสาธารณะก็ยังต้องใส่หน้ากากนะคะ ผู้คนที่นี่ให้ความร่วมมือดีมากเลย คนที่มานี่ใส่หน้ากากกันทุกคน อยู่กลางแจ้งก็ใส่หน้ากาก เดิน อันนี้คือที่ตึกตรงโน้นที่เห็นนี่ก็เป็นแมนฮัตตันนะคะ ดูนี่เหมือนเหมือนเป็นเกาะอยู่ใต้น้ำเลย แมนฮัตตันนี่ระดับน้ำอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลนะคะนิวยอร์กตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่มีนะคะ เงียบ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปสะพาน ตอนนี้เราก็เข้ามาในสวน เดินเข้ามาในสวนสาธารณะแล้วนะคะ ก็มีคนมาปั่นจักรยาน มาเดินเล่น <laughs> เดี๋ยวจะพาดูวิว ก็มีคนมาเดินเล่นประปราย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่สะพานกัน อืม ก็มีคนมาเดินเล่นนะคะ แต่ไม่เยอะ ประปรายนิดหน่อย
We can cut through this little park thing if you want, get a little shade.
ตอนเดิน ตอนเดินเหมือนสะพานมันอยู่ใกล้ๆ แต่พอยิ่งเดิน ยิ่งไกล ยิ่งไกล เออคนมาเดินเล่น อ่า สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
Okay.
ฝั่งนู้นเป็นแมนฮัตตันนะคะ แต่ตรงนี้เราอยู่ตรงที่ สวนสาธารณะบรุกลิน เรากำลังจะเดินไปที่สะพานบรุกลินนะคะ แต่ตอนนี้เดินมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อน ยิ่งเดิน ยิ่งเดินเหมือนยิ่งจะจะไปไม่ถึง ดูเหมือนมันอยู่ใกล้ๆนะ แต่ไกลมากเลยเดิน ดูตรงนี้สวนสาธารณะมีคนมาวาดรูปด้วย คนมาวาดรูปวิว มีคนมาวาดรูปวิวแมนฮัตตัน มุมมุมตรงนี้ได้แมนฮัตตันมุมสวยมากเลยนะคะเป็นแม่น้ำแมนฮัตตันนี้ เหมือนเป็นเกาะ อยู่กลางน้ำแล้วค่ะ เพราะว่า ระดับน้ำทะเลอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เดี๋ยวเราจะเดินไปสะพานบรุกลินกัน แต่อีกนานกว่าจะถึง ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนนะคะ เพราะทุกคนเขาใส่หน้ากากกันหมดเลย ถ้าไม่ใส่นี่จะเป็น ถ้าไม่ใส่หน้ากากนี่จะเป็น ตัวประหลาดต้องใส่หน้ากาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปสะพานบรุกลินกันนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปสะพานบรุกลินกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมา เห็นสะพานอยู่ ลิบๆ <laughs> เราใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากเลยของแมนฮัตตัน มีคนมานั่งวาดรูปกันเยอะเลย นี่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พัก ให้ดูบรรยากาศของนิวยอร์กตอนนี้นะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวค่ะ มีแต่คนพื้นที่มาเดิน ให้ดูมุมนี้นะคะ แมนฮัตตันเหมือนอยู่กลางแม่น้ำ ดูแบบเหมือนมันจะ ดูเหมือนหนักๆยังไงก็ไม่รู้ ตึกเยอะเหลือเกิน ดูเหมือนมันหนักๆ อยู่ฝั่งนี้จะเห็นเทพีเสรีภาพ อยู่กลางแม่น้ำ อืม อ่า เดินไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ถึง หนทางอีกยาวไกล มาเที่ยวนิวยอร์กตอนนี้ก็ดีนะคะ คนไม่เยอะ ตอนนี้เราก็ดีหน่อยมาเดินใต้ร่มไม้ในสวน
Go this way.
คนก็มา